สวัสดีครับเกษตรฮอตนิวส์วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับวันนี้ไปดูเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะครับซึ่งมีทั้งมุมที่เป็นประโยชน์และเสียประโยชน์แก่ประชาชนนะครับแต่ผลงานวิจัยล่าสุดนะครับระบุว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นหนึ่งในนโยบายประชานิยมที่ผิดพลาดและส่งผลเสียต่อสังคมมากกว่าที่จะให้ผลดีแก่สังคมครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.และสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI นะครับเผยผลงานวิจัยผ่านเวทีสัมมนาสาธารณะเรื่องสู่แนวคิดใหม่ของนโยบายอุดหนุนภาคการเกษตรบทเรียนจากนโยบายจำนำข้าวโดยเก็บข้อมูลจากผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการข้าวทั้งหมดทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพช่วงเดือนตุลาคม 2554 ถึงเมษายน 2557 นะครับพบว่าโครงการรับจำนำข้าว 5 ฤดูกาลรัฐบาลรับจำนำข้าวเปลือกทั้งสิ้น 54.35 ล้านตันใช้เงินไปทั้งสิ้น 985,000 ล้านบาทโดยเงินส่วนใหญ่ครับเป็นเงินนอกระบบที่กู้มาจากสถาบันการเงินของรัฐโดยไม่ต้องขออนุมัติจากรัฐสภา และเมื่อจบโครงการนะครับพบว่าโครงการนี้ขาดทุนทางบัญชีสูงถึง 539,000 ล้านบาทหรือเกือบ 53% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่รัฐบาลเสียไปนะครับ รัฐบาลอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีก 5-10 ปีในการที่จะระบายข้าวสต็อกที่มีอยู่ถึง 17.4 ล้านตันและคาดว่าตัวเลขการขาดทุนจริงนะครับอาจจะสูงกว่านี้มากเพราะว่าข้าวที่มีอยู่ในสต็อกขณะนี้ผ่านมาตรฐานเพียงแค่ 2,300,000 ตันเท่านั้นและไม่ผ่านมาตรฐานประมาณ 15 ล้านตันนะครับ ซึ่งต้นทุนของการขาดทุนก็มาจากการรับจำนำข้าวในราคาสูงและนำข้าวไปขายในราคาต่ำ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลเจาะลึกกันนะครับว่าอะไรเป็นส่วนที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ของโครงการนี้ครับ แม้ว่าชาวนาทั่วประเทศทั้งที่เข้าร่วมโครงการและไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับจะได้รับผลประโยชน์จากโครงการรับจำนำข้าวแต่ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกเป็นของชาวนารายกลางและรายใหญ่ซึ่งอยู่ในเขตชลประทานภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างครับแต่ถ้ามาดูผลประโยชน์และต้นทุนในภาพรวมเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับจะพบว่าโครงการรับจำนำข้าวสร้างความเสียหายต่อสังคมไทยคิดเป็นมูลค่า 123,000 ล้านบาทขณะที่มูลค่าในการทุจริตในการรับระบายข้าวสูงถึง 84,000 กว่าล้านบาททีเดียวครับ ถึงแม้ว่าผลงานวิจัยจะระบุนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวส่งผลเสียต่อสังคมแต่คณะผู้วิจัยก็ยังคงแนะนำนะครับว่ารัฐบาลยังคงต้องเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรในการอุดหนุนการเกษตรอยู่ครับ สาระสำคัญของข้อเสนอแนะไม่ใช่การปฏิเสธนโยบายประชานิยมนะครับแต่ต้องการให้พรรคการเมืองใช้นโยบายประชานิยมแบบรับผิดชอบต่อประชาชนซึ่งควรที่จะมีการแก้ไขกฎหมายและสร้างข้อกำหนดให้พรรคการเมืองต้องให้ความชัดเจนต่อนโยบายของตัวเองโดยเฉพาะที่มาของเงินค่าใช้จ่ายการหาเงินชดเชยรวมถึงการจัดทำบัญชีรวมของโครงการรับจำนำข้าวและโครงการช่วยเหลือเกษตรกรทุกโครงการเมื่อสิ้นปีงบประมาณโดยจะต้องเปิดเผยข้อมูลการดำเนินการต่อสาธารณชนได้และจำกัดบทบาทรัฐในการแทรกแซงตลาดเพื่อไม่ให้นโยบายรัฐทำลายการแข่งขันทางการตลาดแล้วไปเน้นแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนอย่างเช่นการลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและแรงงานครับ ช่วงนี้ติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณคำรณครับ
เกษตรเห็นแล้วทึ่งที่ในหลวงทรงสร้างอาหารเพื่อคนไทยเรานะ <laughs> จะบอกให้
ปลาอะไรใจบุญคะ
ปลาหมอ
น้ำเป็นของปลา ฟ้าเป็นของนก ส่วนนายก นั้นเป็นของใคร ไม่บอกก็ไม่รู้แก่ใจ นายกนั้นไซ
เข้าไปที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตณอ่าวคุ้งกระเบนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะครับมีป่าชายเลนเท่าไหร่ไร่ครับ 1,300 ไร่ มาแม่นเป๊ะเลยนะครับ ถ้ารวมทั้งอ่าวกี่พันไร่ครับ 4,000 ไร่ เปรียบเทียบความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนเมื่อปี 2537 กับปี 2556 ลูกสัตว์ทะเลที่เป็นอาหารถูกปล่อยให้เติบโตมากมายในแต่ละวัน
ตรงนี้เป็นแหล่งพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำเช่นปลาในกลุ่มพวกปลากระพงปลาเก๋าปลาหมอทะเลหอยตะโกมหอยนางรมและก็ธนาคารปูซึ่งเราได้เพาะพันธุ์ปูม้าปล่อย เป็นประจำทุกวันเป็นล้านล้านตัว กุ้งขาววานไมายเป็นล้านล้านตัวเหมือนกัน หอยหวานเป็นแสนเป็นล้านตัวเหมือนกัน
นอกจากนั้นที่นี่มีร้านค้าของกลุ่มแม่บ้านที่ทำสินค้าคุณภาพจำหน่ายมาตั้งแต่ปี 2533
ที่นี่
กลุ่มแม่บ้านอ่าวคุ้งกระเบน
ที่นี่ก็จะมีกะปิน้ำปลานะคะแล้วก็พริกไทยน้ำมันเหลือง ระกำแก้วระกำผงข้าวเกรียบหอยนางรมน้ำพริกหอยนางรมแล้วก็จะมีสละลอยแก้วมีน้ำมังคุด มีน้ำเห็ดหลินจือ
โอ้โหคุณป้าทำเองหมดเลยเหรอคะเนี่ย
มันรวมกันทั้งหมด11กลุ่ม
สรุปตุบตับครับว่าที่นี่เป็นศูนย์อาหารขนาดยักษ์ที่มีชีวิตให้ความรู้และไปพักผ่อนกันก็ได้นะ <laughs> จะบอกให้
ปลาอะไรคะปลากระพงขาวฮิ
<laughs> เป็นอะไรครับ
ปลามันสะบัดครับ
<laughs> นี่ขนาดมันตายแล้วนะถ้ามันไม่ตายมันกินหมดแล้วเด็กพวกเนี้ย
ปะเชะ
โดนใจ
ปะเชะปะเชะ
โดนใจโดนใจ ศูนย์เรียนรู้น้องหนูทุกคนเราต้องฝึกฝนจำให้ขึ้นใจ ว่าในหลวงห่วงเราคนไทย สร้างแหล่งอาหารใหญ่ๆไว้ให้ที่กรุงกระเบน
นี่คือเกษตรฮอตนิวส์วันนี้ สวัสดีครับ